ธงชาติไทยไม่ใช่เพียงผืนผ้า เอาสีมาทาให้เป็นสามสี แต่กว่าจะเป็นไตรรงค์ผืนนี้ เบื้องหลังยังมีเรื่องราวตั้งมากมาย ทั้งความทุกข์ทั้งชีวิตของบรรพชน หล่อรวมปะปนอนาคตลูกหลานไว้ แต่วันนี้ที่ได้เห็นผืนธงไทย น้ำตาแทบจะไหลให้สงสารแผ่นดิน
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้ โอดี้ นิวส์ ของเราค่ะพาคุณผู้ชมมาที่จังหวัดกระบี่นะคะมาร่วมโครงการดีๆค่ะนั่นก็คือโครงการสวมหมวกนิรภัย 100% ทั้งคนขับแล้วก็คนซ้อนท้ายนั่นเองเป็นอีกหนึ่งจังหวัดนะคะที่เห็นความสำคัญของพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะเรื่องของการ
ใส่หมวกใส่หมวกกันน็อก ที่ต้องร้องบอกก็เพราะรักและห่วงใย
ลดอุบัติเหตุทางถนนนี่ก็ใกล้จะปีใหม่แล้วจังหวัดกระบี่เป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่เราร่วมแรงร่วมใจกันในทุกภาคส่วนค่ะซึ่งวันนี้โอดี้นิวส์ของเรานะคะนำทีมงานมาร่วมกันรณรงค์โครงการดีๆแบบนี้ด้วยเดี๋ยวเราจะมาทราบกันว่านะคะผู้บริหารที่นี่เขาคิดเห็นอย่างไรกับโครงการนี้บ้างสักครู่เดียวค่ะ
ตายก็เยอะพิการก็แยะ ทำไมเมื่อป้องกันได้แค่ใส่หมวกกันน็อก ถึงไม่ใช่ญาติแต่เราคนชาติเดียวกันจะลูกคุณหลาน ใส่หมวกใส่หมวกกันน็อก ที่ต้องร้องบอกก็เพราะรักและห่วงใย ตายก็เยอะพิการก็แยะเสี่ยงทำไม
คุณผู้ชมคะโอดี้นิวส์ของเรานะคะมากันที่จังหวัดกระบี่ค่ะมาเยี่ยมพี่ยอดชายนะคะหนึ่งในสื่อสารมวลชนในพื้นที่จังหวัดกระบี่ที่บอกได้เลยว่าไม่มีใครที่ไม่รู้จักพี่เขาค่ะ FM 93.5 นะคะถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคลื่นเพราะฉะนั้นวันนี้โครงการสวมหมวกนิรภัย 100% ทั้งคนขับแล้วก็คนซ้อนท้ายมีความสำคัญอย่างไรในพื้นที่ของจังหวัดกระบี่คุณพี่ยอดชายคะถามถึงประเด็นนี้กันหน่อยพี่มีความคิดเห็นอย่างไรกับโครงการนี้บ้างคะ
ครับเป็นโครงการที่ดีมากๆนะครับ ผมไปเห็นจังหวัดภูเก็ตเห็นจังหวัดพังงาและก็จังหวัดใกล้เคียงเขารณรงค์กันเต็มที่นะฮะอยากให้มีโครงการดีๆแบบนี้เกิดขึ้นที่กระบี่นะครับแล้วก็วันนี้ดีใจมากๆครับที่ได้ต้อนรับทีมงาน ODFM นะฮะ
ค่ะในฐานะที่พี่เป็นสื่อสารมวลชนด้วยนะคะต้องพูดถึงพี่น้องประชาชนต้องประชาสัมพันธ์ข่าวสารเยอะแยะมากมายพี่มีความคิดเห็นอย่างไรหรือว่าพี่มีวิธีการอย่างไรที่จะ
ครับ
นำโครงการนี้ไปบอกต่อพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดกระบี่บ้างคะ
ครับจริงๆเราเนี่ยเป็นนักสื่อสารมวลชนผมนี่จัดรายการวิทยุทุกวันนะฮะแล้วก็จะนำเสนอถึงแง่มุมของการสวมหมวกนิรภัยทุกครั้งที่ออกจากบ้านบอกน้องๆบอก แฟนเพลงของผมบอกว่าต้องสวมหมวกนิรภัยนะแล้วก็ทุกจังหวัดเขารณรงค์กันแล้วนะครับกระบี่บ้านเรากำลังล้าหลังตอนนี้ก็อยากจะฝากเชิญชวนพี่น้องประชาชนชาวกระบี่หรือว่าชาวจังหวัดใกล้เคียงก็สวมหมวกนิรภัยกันนะครับ
ค่ะนะคะต้องพูดถึงเรื่องของพี่น้องชาวจังหวัดกระบี่นะปัจจุบันสถิติของการสวมหมวกก็ยังคงน้อยอยู่ อยากจะให้คุณพี่ยอดชายเชิญชวนพี่น้องประชาชนอย่างเป็นทางการอีกสักครั้งหนึ่งค่ะ
น้อยมาก ครับคือจริงๆแล้วเนี่ยอย่างหน้าบ้านผมเนี่ยเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรจะตั้งด่านเกือบทุกวัน
ค่ะ
ก็จับปรับแล้วก็ยังไม่สวมกันอยู่ทุกวันแบบนี้ฮะ บางคนก็มาเสี่ยงเอาวันนั้น จะมีเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรตั้งด่านหรือเปล่าก็มาเสี่ยงเอา ผมว่าไม่น่าที่จะต้องถึงขนาดนั้นนะครับทุกคนก่อนที่จะออกจากบ้านเนี่ยอยากจะให้ นึกอยู่ในใจเลยว่าความปลอดภัยของเราอยู่ที่หมวกกันน็อกก่อนเลยนะครับและหมวกกันน็อกก็ไม่ใช่ว่าราคาจะแพงนะครับเดี๋ยวนี้ราคามันก็หาซื้อได้ง่ายแล้วก็อยากจะให้จำให้ขึ้นใจเลยว่าทุกครั้งที่จับมอเตอร์ไซค์อย่าลืมสวมหมวกนิรภัยหรือว่าหมวกกันน็อกกันด้วยนะครับ
ค่ะและนี่คือคุณพี่ยอดชายค่ะจาก 93.5 Hot Radio ค่ะ